สวัสดีครับ วันนี้เราก็เตรียมตัวส่งมอบรถใหม่กัน 2 คันนะครับ ให้กับโรงน้ำแข็งฝนทิพย์ไอซ์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการส่งมอบรถกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม โอเคครับ อันนี้เราก็ถึงแล้วนะครับโรงน้ำแข็งฝนทิพย์ไอซ์นะครับผม เราก็จัดสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วรอส่งมอบให้กับเจนะครับ เดี๋ยวรอ ไปรอส่งมอบกันนะครับผม โอเคนะครับ